สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังมาดูดวงไพ่ออราเคิลสไตล์อิตาเลียนกับโค้ชพัซซี่กันนะคะ
วันนี้ไพ่เทวดาและไพ่ออราเคิลสไตล์อิตาเลียนต้องการบอกอะไรคุณนะคะ โค้ชเปิดมา 3 ใบนะคะ ก็คือใบแห่งความสุขนี้นะคะ แล้วก็ เลขนำโชคที่ 22 นะคะ แล้วก็เลขนำโชคที่ 11 นะคะ ซื้อหวยได้เลยนะคะ คราวนี้เรามาดูใบการ์ดแห่งความสุขกันก่อนนะคะ การ์ดแห่งความสุขนี้ ต้องการบอกอะไรคุณนะคะ สับไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะ สับมาแล้วก็มี3ใบที่ร่วงหล่นลงมานะคะ ก็ ให้เปลี่ยนเส้นทาง ให้คุณเปลี่ยนเส้นทาง เปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดี โดยให้คุณยอมรับความผิดพลาดของตนเอง ไพ่เล่าเรื่องนะคะ โค้ชเป็นผู้สื่อสารให้นะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณยอมรับความผิดพลาดของตนเองนะคะ เมื่อมองย้อนกลับไปในชีวิตที่ผ่านมา คุณรู้สึกว่า ตัวคุณเองทำผิดพลาดมากมายใช่ไหมคะ และเป็นภาระ หรือไม่ อันนี้คือ มันเป็นคำถาม แล้วก็ความคิดอยู่ใน หัวของคุณใช่ไหมคะ อย่ากังวลค่ะ ไพ่บอกว่าอย่ากังวล เห็นไหม มันเป็นรูปความกังวลสับสนวุ่นวาย อย่ากังวลนะคะ ปล่อยให้ตัวเอง เห็นไหม ปล่อยให้ตัวเอง มีโอกาสที่จะทำผิดพลาดได้ เพราะความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ของมนุษย์เลย มีใครเกิดมาไม่เคยผิดพลาดบ้างคะ ไม่มีเนาะ โค้ชนี่ผิดพลาดบ่อยมากเลย คนที่ไม่ผิดพลาดคือคนที่ไม่ทำอะไรเลย ทุกคนผิดพลาดกันได้ พวกเราทุกคนล้วนเติบโตจากประสบการณ์ที่ผิดพลาดกันทั้งนั้น จงยอมรับความคิดที่ว่า คุณเคยมีข้อผิดพลาด คุณไม่สมบูรณ์แบบ ความผิดพลาดมักมีสิ่งดีซุกซ่อนอยู่ในนั้น คือมีบทเรียนเล็กๆน้อยๆที่คุณสามารถเข้าใจได้ หากคุณแก้ไขมันด้วยจิตใจที่ไม่ฝักใฝ่ใด ให้เรียนรู้วิธีคิดและเยียวยาจิตใจจากความผิดพลาด อย่าคาดหวังว่าทุกอย่างจะต้อง ออกมาสมบูรณ์แบบ อย่าคาดหวังนะคะ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบแน่นอน ให้อภัยความผิดพลาดของตนเองและให้อภัยความผิดพลาดของผู้อื่น โลกใบนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ ยอมรับความจริงและ ให้คุณเดินหน้าหาทางแก้ไขปัญหา พิสูจน์ตนเอง ว่าคุณมีความสามารถแก้ไขปัญหา และไม่จมปลักอยู่กับความรู้สึกผิดนานเกินไปนะคะ สุดท้ายแล้ว เจ้านายของคุณ หรือเพื่อนร่วมงานหรือคนในครอบครัวหรือคู่รักของคุณ จะเห็นถึงความพยายามมุ่งมั่นตั้งใจของคุณ และเขาชื่นชมในสิ่งที่คุณทำค่ะ โอเค ต่อมานะคะ ใบที่ 22 นะคะ ได้กล่าวไว้ว่าอย่างไรนะคะ ใบที่ 22 นี้ เมื่อคุณยอมรับและแก้ไขปัญหาทุกอย่างแล้วเนาะ ไพ่ Oracle ใบนี้บอกว่า คุณคือผู้ออกแบบชีวิตของคุณได้ ความจริงคุณมีพลังวิเศษที่จะได้ยินเสียงหรือสัมผัสเสียงของจักรวาล บนผิวหนังของคุณ เมื่อคุณออกแบบชีวิตของคุณแล้วคุณจะรู้สึกขนลุกขนพอง นั่นแหละจักรวาลกำลังสื่อสารกับคุณนะคะ ให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ คุณทำได้ เพราะจิตวิญญาณของคุณเรียกร้อง ไพ่ใบนี้สื่อถึงความเรียกร้อง จิตวิญญาณคุณต้องการเติบโตเนี่ย Chiaro senza หมายความว่าการเรียกร้อง ให้คุณมั่นใจว่าคุณทำได้ ให้คุณรู้ชัดเจนว่าคุณมีสัมผัสพิเศษ และคุณทำได้ตามที่คุณปรารถนา คุณปรารถนาอะไร ปรารถนาจะเสกสร้างชีวิตอย่างไร ให้คุณมั่นใจไปเลยว่าคุณทำได้นะคะ และผลลัพธ์จะออกมาไม่ดีก็ดีกว่าแค่นี้เท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะ ใบสุดท้ายนะคะ วันนี้โค้ชเปิดให้ 3 ใบนะคะ ใบสุดท้ายเลขนำโชคก็คือเลขที่ 11 นะคะ เลขที่ 11 Dono della Visione หมายความว่าของขวัญแห่งมองการไกล เมื่อคุณได้ปลุกพรสวรรค์หรือฝึกฝนในการมองเห็นอนาคตของคุณแล้ว คือทุกคนน่ะสามารถเสกอนาคตได้นะคะ ออกแบบชีวิตได้ก็เหมือนเสกอนาคตได้ ให้ฝึกฝนนะคะ ในความสามารถของคุณ คุณมีทักษะมีความสามารถอะไร ดึงออกมา ดึงศักยภาพออกมาเลย เพื่อสร้างอนาคตที่ดีของคุณนะคะ ทุกคนมีอยู่แล้วนะคะ ก็คุณสามารถแยกแยะว่าในสิ่งไหนที่เข้ามาคือพลังบวก สิ่งไหนที่เข้ามาคือพลังลบ คือไพ่ใบนี้ต้องการสื่อถึงคุณว่า คุณแยกแยะความแท้จริงได้ว่า คนที่เข้ามาหาคุณนั้นคิดดีกับคุณหรือไม่ อาจจะเป็นคนในที่ทำงานเพื่อนร่วมงาน คู่รัก ความสัมพันธ์ลูกค้า คุณสามารถรู้ได้ว่า เขา เข้ามามี จุดประสงค์ดีอะไรกับคุณหรือไม่คุณสามารถแยกแยะบางคนเข้ามาต้องการ มีปฏิสัมพันธ์ที่แบบว่ามีผลประโยชน์กับคุณน่ะ มีความรักแบบผลประโยชน์ เพื่อนร่วมงานมีผลประโยชน์กับคุณคุณสามารถแยกแยะได้ไพ่ใบนี้ต้องการสื่อแบบนี้นะคะ ให้คุณรู้ไว้ว่าคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณ จะเลือกคบคนที่ มีพลังบวกให้กับคุณสนับสนุนคุณหรือว่าคุณจะเลือกคบคนที่ เขาไม่ได้คิดดีกับคุณอ่ะคุณสามารถเลือกได้ สรุปไพ่วันนี้ต้องการสื่อ ว่า สามใบนี้ต้องการสื่อบอกคุณว่า ให้คุณเปลี่ยนเส้นทางและยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตนเองและก้าวต่อไป นะคะก้าวต่อไปโดย คุณออกแบบชีวิตของคุณใหม่ได้คุณทำได้ โอเค คุณทำได้ และเลือกคบคนดีที่เสริมพลังงานให้คุณ คุณสามารถเลือกได้ หากคุณคบคนดีเป็นสีแก่ตัวคบคนไม่ดีคิดไม่ดีพาคุณอับจน คุณอิสระในการเลือกอ่ะคุณมีอิสระในการเลือกให้ดีนะคะ แล้วก็ข้อแนะนำจากโค้ชนะคะข้อแนะนำจากโค้ชเลยอันนี้โค้ชเสริมเพิ่มเติมให้นะคะจากประสบการณ์และความรู้ที่เล่าเรียนมานะคะ ทั้งเมืองไทยและอิตาลีนะคะโค้ชก็เรียน ได้ใบประกาศในอิตาลีไม่ว่าจะเป็นด้านภาษาอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มีสัญชาติอิตาเลียนคือโค้ชก็มีประสบการณ์เนาะ ไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะหรือเพื่อนร่วมงานคู่รัก หรือคนในครอบครัวก็ตามนะคะ ให้คุณ เลือกอยู่ และเลือกสุงสิงกับคนที่ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น อย่าเลือกวัตถุหรืออย่าเลือกภาพลักษณ์ภายนอกมากกว่าจิตใจ เลือกคบคนที่มีจิตใจที่ดีและงดงามมีพลังบวก คุณ อยู่ด้วยแล้ว คุณยิ้มได้อะ อยู่ด้วยแล้วคุณมีความรู้เพิ่มเติมมีพลังกายพลังใจ เลือกอยู่กับคนแบบนี้นะคะ มันจะเสริมพลังงานให้คุณนะคะคนแบบนี้จะเสริมพลังงานให้คุณนะคะ คุณเป็นคนแบบไหนเลือกคนที่เข้ากันกับคุณนะ เช่น คุณเป็นคนถือศีล ชอบอ่านธรรมะ ก็คบคนแบบเดียวกัน จะทำให้คุณ ไม่ตกโฟลว์ ใจคุณจะไม่มีแบบ ขุ่นเคืองอะไรแบบเนี้ย แล้วจะทำให้ชีวิตคุณราบรื่น คุณหยิบจับอะไรมา ก็ไหลลื่น ไม่ว่าจะเป็นการ งานการเงิน ความรักทุกอย่างลงตัว หากคบ คนที่มีศีลเสมอกัน โอเค วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เลขนำโชคในวันนี้ ไพ่เทวดาให้คุณก็คือ 22 11 นะคะ หรือ 1 2 2 1 2 2 1 1 1 2 1 1 1 2 2 2 ก็เนี่ย 2 2 1 1 คุณเอาไปกลับเอาเองได้เลยนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ ในคลิปถัดไปนะคะ โค้ชจะมาให้ความรู้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเช้าของอิตาลีนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตาม โค้ชฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้โค้ชด้วยนะคะ เท่ากับว่าคุณให้ค่าครูโค้ชโดยการกดไลค์หรือกดถูกใจหรือกดติดตาม กดแชร์ออกไปก็เท่ากับว่าให้ค่าครูโค้ช นะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะทุกคนที่กดติดตามและสนับสนุนกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้